สวัสดีค่ะ student ในชั่วโมงนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนเนื้อหากันในวันนี้ Teacher มี conversation เหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนฝึกพูด ฝึกอ่านนะคะ เดี๋ยวเราไปดู conversation กันเลยค่ะ
Talking about COVID-19. COVID-19 is the short name for coronavirus disease 2019. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการลับสมองกันค่ะ Are you ready? Number 1 27 plus 75. 27 plus 75. Number 2 87 minus 46. 87 minus 46. Number 3. 172 plus 67. 172 plus 67. Number 4. 198 minus 145. 198 minus 145. Number 5. สุดามีเงิน 50 บาท แม่ให้มาอีก 50 บาท สุดามีเงินกี่บาท สุดามีเงิน 50 บาท แม่ให้มาอีก 50 บาท สุดามีเงินกี่บาท Number 5 ให้ student เขียน MS นะคะ และเขียน ANS ใน number 6 ค่ะ Are you finished? ต่อไปเราไปดูคำตอบกันค่ะว่าจะตรงกันหรือไม่ Number 1 answer is 102 102 ค่ะ Number 2 answer is 41 41 ค่ะ Number 3 answer is 239 239 ค่ะ Number 4 answer is 53 ค่ะ 53 Number 5 MS 50 plus 50 equal box 50 บวก 50 เท่ากับ box ค่ะ And the last number, number 6 answer is 100 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะ ลับสมอง 6 ข้อ นักเรียนทำถูกหมดเลยใช่ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราไปดู topic กันค่ะว่า topic ของเราในวันนี้คือเรื่องอะไร สำหรับในชั่วโมงนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 กันค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ก็คือรูปเรขาคณิต ซึ่ง topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ รูปที่มีแกนสมมาตรค่ะ นักเรียนทราบไหมเอ่ยว่าแกนสมมาตรคืออะไร ถ้าไม่ทราบเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แกนสมมาตรก็คือเส้นที่แบ่งวัตถุหรือรูปนั้นๆออกเป็นสองซีกเท่าๆกัน และสามารถพับหรือนำรูปทั้งสองมาซ้อนทับกันได้พอดี ดังตัวอย่างในรูปด้านล่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอแนะนำกันเลยค่ะว่าเราสามารถหาแกนสมมาตรได้อย่างไร และแต่ละรูปมีแกนสมมาตรกี่แกน
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องราวสนุกๆของเรขาคณิต วันนี้เราจะมารู้จักกับแกนสมมาตรของรูปเรขาคณิตต่างๆกันครับ น้องๆลองมาดูนี่กันนะครับ ที่เรขาคณิตมีรูป สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และวงกลม
แต่ละรูปพี่เรขาคณิตจะทำแกนประไว้ และรูปวงกลมนั้นจะเป็นรูปเรขาคณิตที่มีแกนสมมาตรนับไม่ถ้วนแบบนี้ครับ
จากนั้นเราลองมาพับรูปเรขาคณิตเหล่านี้ตามรอยเส้นประนี้กันนะครับ
น้องๆเห็นไหมครับว่าทั้งสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและวงกลม เมื่อเราพับตามรอยประดังกล่าวแล้ว ผลปรากฏว่าทั้งสองข้างของรอยพับจะทับกันสนิทครับ
เราลองเปลี่ยนมาพับรูปเหล่านี้กันดูบ้างนะครับ น้องๆเห็นไหมครับว่ารูปเหล่านี้เมื่อพับตามรอยเส้นประแล้ว ทั้งสองข้างของรอยพับนั้นพับกันไม่สนิทนะครับ ซึ่งแตกต่างกับรูปเรขาคณิตที่เราพับกันไปก่อนหน้านี้ ที่ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทครับ และเมื่อเรานำรูปเรขาคณิตที่พับแล้วทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทมาคลี่ออกเราจะเห็นเส้นรอยพับที่แบ่งรูปแต่ละรูปออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันครับ เราเรียกเส้นนี้ว่าแกนสมมาตรครับ และรูปเรขาคณิตนั้นเราก็จะเรียกว่ารูปที่มีแกนสมมาตรครับ รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด 1 2 รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด 2 แกนครับ รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด 1 2 3 รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด 3 แกนครับ รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด 1 2 3 4 รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด 4 แกนครับ รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด 6 แกนครับ น้องๆเห็นไหมครับว่ารูปเรขาคณิตเหล่านี้มีแกนสมมาตรที่ไม่เท่ากัน และนี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่ารูปหนึ่งรูปอาจมีแกนสมมาตรได้มากกว่าหนึ่งแกน น้องๆต้องขยันพับหาแกนสมมาตรของรูปแต่ละรูปกันดูนะครับ บางทีรูปที่เราพับอยู่อาจมีแกนสมมาตรมากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ตอบกันถูกไหมเอ่ย มาถึงตอนนี้น้องๆทุกคนก็คงจะสามารถบอกได้แล้วสิครับว่ารูปใดมีแกนสมมาตรและรูปใดไม่มีแกนสมมาตรบ้าง รวมถึงรูปใดมีแกนสมมาตรจำนวนเท่าไหร่ด้วยเช่นกันครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิดีโอเมื่อกี้ สนุกไหมเอ่ย เมื่อเราได้รับชมวิดีโอไปแล้ว เราจะพบว่ารูปที่มีแกนสมมาตร บางรูปมีแกนสมมาตร1แกน บางรูปอาจมีแกนสมมาตรมากกว่า1แกนก็ได้ใช่ไหมคะ ในการหาแกนสมมาตร เมื่อเราลากเส้นแบ่งรูปนั้น เราจะแบ่งรูปนั้นออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน และเมื่อพับตามรอยเส้นเราจะพบว่าเราสามารถพับหรือนำรูปนั้นมาทับซ้อนกันได้พอดี หากนักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถไปนำกระดาษ แล้วเอามาพับดูนะคะว่ากระดาษที่นักเรียนนำมานั้น มีแกนสมมาตรหรือไม่ และมีแกนสมมาตรกี่แกน ลองหากันดูนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 150 ค่ะ ที่หน้า 150 จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำก่อนนะคะ เขาบอกว่ารูปต่อไปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกน เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาแกนสมมาตรจากรูปที่กำหนดเลยค่ะ มีทั้งหมด 6 รูปด้วยกัน ให้นักเรียนเขียนลงในหนังสือเลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกับ teacher เลย เราไปดูรูปที่ 1 ค่ะ รูปที่ 1 เป็นรูปเครื่องหมายบวก ให้นักเรียนลองลากแกนสมมาตรดูสิคะว่า รูปที่ 1 นั้นมีแกนสมมาตรกี่แกน ลากเส้นพร้อมกันเลยค่ะ แกนที่ 1 แกนที่ 2 แกนที่ 3 แกนที่ 4 ดังนั้นรูปที่ 1 มีทั้งหมด 4 แกนค่ะ ต่อไปค่ะไปดูรูปที่ 2 ค่ะ หาแกนสมมาตรของรูปที่ 2 ค่ะว่ามีทั้งหมดกี่แกน ลากเส้นเลยนะคะ แกนที่ 1 ค่ะ แกนที่ 2 ค่ะ มีอีกไหมเอ่ย มีแกนที่ 3 ค่ะ แล้วก็ต้องมีแกนที่ 4 ค่ะ ดังนั้นรูปที่ 2 มีทั้งหมด 4 แกนค่ะ ต่อไปดูรูปที่ 3 ค่ะ รูปที่ 3 เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว นักเรียนคิดว่าจากรูปนี้มีแกนสมมาตรหรือไม่ ถ้าเราลากเส้นแล้วเราจะได้แกนสมมาตรของรูปที่ 3 ก็คือเป็นแกนในแนวนอน ดังนั้นรูปที่ 3 มีแกนสมมาตรแค่ 1 แกนค่ะ ต่อไปรูปที่ 4 ค่ะ รูปที่ 4 เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะ ลากเส้นพร้อมกันเลยนะคะ แกนที่ 1 ค่ะ ต่อไป แกนที่ 2 ค่ะ ต่อไปค่ะ แกนที่ 3 ค่ะ แกนที่ 4 ค่ะ แกนที่ 5 แกนที่ 6 และแกนสุดท้ายคือแกนที่ 7 ดังนั้นรูปเจ็ดเหลี่ยมมีทั้งหมด 7 แกนด้วยกัน ต่อไปรูปที่ 5 ค่ะ รูปที่ 5 นักเรียนลองลากดูสิคะว่าจะได้ตรงกับ teacher หรือเปล่า แกนที่ 1 ค่ะ แกนที่ 2 ค่ะ ดังนั้นรูปนี้มีแค่ 2 แกนนะคะ ต่อไปรูปที่ 6 รูปสุดท้ายค่ะ ลองลากดูสิคะว่า รูปเครื่องหมายกากบาทเนี่ยมีแกนสมมาตรทั้งหมดกี่แกน แกนที่ 1 ค่ะ แกนที่ 2 ค่ะ หมดแล้วค่ะ ดังนั้นรูปที่ 6 มีด้วยกันทั้งหมด 2 แกนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการหาแกนสมมาตร เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูแบบฝึกหัดทบทวนกันค่ะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 96 ถึงหน้า 99 ค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานที่โน้ตส่งงานของตัวเองด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ teacher ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆ พกเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์เมื่อออกจากบ้าน สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ